สถิติผลผลิตการเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจำปี 2566 ประกอบด้วยข้อมูลสถิติจาก 4 งานสำรวจ ได้แก่ 1. สถิติการเลี้ยงกุ้งทะเล 2. สถิติการเลี้ยงปลาน้ำกร่อยหรือปลาทะเล 3. สถิติการเลี้ยงหอยทะเล และ 4. สถิติการเลี้ยงปูทะเล ทั้งนี้นับรวมการนำสัตว์ทะเลไปเลี้ยงในพื้นที่น้ำจืดด้วย เช่น กุ้งขาวแวนนาไมปลากระพง เป็นต้น ในภาพรวมการเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งพบว่า มีจำนวนฟาร์มเลี้ยงและเนื้อที่เลี้ยงที่มีผลผลิตรวม 45,401 ฟาร์ม และเนื้อที่ 518,339 ไร่ ปริมาณ 541,240 ตัน และมูลค่า 69,226 ล้านบาท โดยการเลี้ยงกุ้งทะเลเป็นกิจกรรมที่มีจำนวนฟาร์ม เนื้อที่เลี้ยง และปริมาณ รวมทั้งมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการเลี้ยงมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ 66.86 60.96 72.53 และ 82.96 ตามลำดับ เมื่อพิจารณาสัดส่วนปริมาณผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยง เป็นรายชนิดพบว่า กุ้งขาวแวนนาไมมีปริมาณและมูลค่ามากที่สุดคิดเป็นร้อยละ 68.41 และ 75.45 ตามลำดับ ปลากระพงมากเป็นอันดับ 2 ร้อยละ 10.12 และ 7.94 ตามลำดับ สำหรับอันดับ 3 ด้านปริมาณจะเป็นหอยแมลงภู่ร้อยละ 9.05 ส่วนมูลค่าจะเป็นกุ้งกุลาดำร้อยละ 7.45 นอกจากนี้ยังมีสัดส่วนปริมาณผลผลิตชนิดสัตว์น้ำที่เหลือ ได้แก่ หอยแครง หอยนางรม ปูทะเล ปลากระรัง กุ้งอื่นๆ รวมทั้งปลาอื่นๆ สัตว์น้ำพลอยได้จากการเลี้ยงกุ้งทะเล และปูม้า ตามลำดับ สำหรับจังหวัดที่มีมูลค่าผลผลิตจากการเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งมากที่สุด 5 อันดับแรก ได้แก่ สุราษฎร์ธานี มากเป็นอันดับ 1 9,709 ล้านบาท หรือร้อยละ 14.03 ของมูลค่าทั้งหมด จากผลผลิตรวม 66,434 ตัน ฉะเชิงเทรามากเป็นอันดับ 2 5,385 ล้านบาท หรือร้อยละ 7.78 จากผลผลิตรวม 45,520 ตัน จันทบุรีอันดับ 3 4,169 ล้านบาท หรือร้อยละ 6.02 จากผลผลิตรวม 30,382 ตัน นครศรีธรรมราช 4,099 ล้านบาท หรือร้อยละ 5.92 จากผลผลิตรวม 24,816 ตัน และอันดับ 5 สมุทรปราการ 3,921 ล้านบาท หรือร้อยละ 5.66 จากผลผลิตรวม 35,569 ตัน นอกจากนี้ยังพบว่ามูลค่าส่วนใหญ่มาจากการเลี้ยงกุ้งทะเล ซึ่งเลี้ยงกุ้งขาวแวนนาไมเป็นชนิดหลัก โดยสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่มีปริมาณและมูลค่าจากการเลี้ยงกุ้งทะเลสูงที่สุดในประเทศ มีมูลค่าสูงถึง 8,137 ล้านบาท หรือร้อยละ 11.75 ฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่มีปริมาณและมูลค่าจากการเลี้ยงปลาน้ำกร่อยสูงที่สุด ซึ่งเป็นปลากระพงเกือบทั้งหมด สมุทรปราการมีมูลค่าจากการเลี้ยงหอยทะเลสูงที่สุด แต่มีปริมาณมากเป็นอันดับ2ของประเทศ โดยเกือบทั้งหมดเป็นมูลค่าของหอยแครง ส่วนปูทะเล นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีปริมาณและมูลค่าจากการเลี้ยงสูงที่สุดในประเทศ โดยเป็นปูทะเลสกุล ซิเลอร์ทั้งหมด โดยผู้สนใจสามารถสืบค้นข้อมูล หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ตามที่แจ้งไว้ในภาพนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจค่ะ